มีว 0 จากนอมผู้บังคับบัญชาใช
พรยาเสพติด ชนิดยาบ้าและพ้รบอาวุธปืนเป็นเครื่องกระสุนปืน1รายผู้ต้องหา 2คน
สายตรวจ 20ว 4ประชาสัมพันธ์ขยะขอว
พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน
61 เจ้าที่ทุกท่านทุกนาย
568 เม็ด และ
ที่ว4 ในครั้งนี้
ของกลาง เครื่องกระสุนปืนขนาด.357จำนวน6นัด
ขอว 61 สวัสดีครับเพื่อนๆ
เครื่องกระสุนปืนขนาด .380จำนวน 4นัด
และท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
กองสืบ1ว 10กองสืบ
ก็อยากจะแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนะฮะทั่วๆไปที่เข้ามารับชมเนี่ยอยากจะให้ท่าน นะครับ อย่าได้ตระหนกตกใจในเรื่องของ โรคระบาดโควิด
Fighting soldiers from the sky,
-19 เนี้ย คือการที่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจก็คือ
fearless men who jump and die,
เราต้องมี สติ นะฮะเราค่อยๆศึกษาเรียนรู้ การแพร่กระจายเนี่ย
men who mean
ของเชื้อเนี้ย
just what they say,
มันจะแพร่โดยการ นะฮะโดย การ
the brave men
ทางเดินหายใจ ทางการสัมผัสที่เราสัมผัสสิ่งของนะฮะมาสูดดมแล้วก็รับประทานอาหารเข้าไป
of the Green Beret, silver wings upon their chest.
นะฮะการแพร่เชื้อมันมีอยู่สองทางใหญ่ๆ นะฮะเพราะฉะนั้นอันดับแรกคือท่านสวมหน้ากาก
These are men,
อนามัย
America's best.
จะสัมผัสสิ่งใดควรจะล้างมือบ่อยๆนะฮะล้างมือบ่อยๆ
100 men
หรือใช้แอลกอฮอล์พกติดตัว
will test today,
นะฮะแอลกอฮอล์เป็นเจลแอลกอฮอล์ก็ได้อะไรก็ได้ฆ่าเชื้อ
but only when the Green Beret
ก่อนที่จะไปสัมผัสสิ่งใดก็แล้วแต่เพราะหากเรายังไม่ทราบว่าในตัวเราเนี่ยมีเชื้ออยู่หรือเปล่า
trained to live off nature's land,
นะฮะเราก็ก่อนจะสัมผัสใดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ ล้าง มือล้างไม้สะอาดหรือใช้แอลกอฮอล์เช็ดให้สะอาด
trained in combat,
สะอาดแล้วเข้าไปจับ
hand to hand,
อย่างเช่นเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราไปจับเปิดตู้เย็นหรือไปจับสิ่งของ
men who fight
หรือจับที่เงินก็แล้วแต่
by night and day,
เราฆ่าเชื้อก่อนแล้วไปสัมผัสที่เงิน
courage take
นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ก่อนรับสิ่งของหรือก่อนรับเงินเนี่ยเราควรจะ
from the Green Beret, silver wings
ฆ่าเชื้อ
upon their chest.
สองชั้นเลยนะครับ ก่อนรับและ หลังรับ
These are men,
นะเพื่อความ ปลอดภัย
America's best.
นะเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
100 will test today,
นะฮะ มันก็เหมือนเชื้อไข้หวัดนะฮะ
but only three
อยู่ใกล้กันสัมผัสกันนะฮะ
win the Green Beret.
ทางเดินหายใจหรือการกินอาหารอะไรก็แล้วแต่ มันจะติดกันสองช่องทางเหล่านี้แต่ทีนี้ว่า
Back at home, a young wife waits.
มันแพร่กระจายไปทั่วเมืองอย่างเนี้ยนะฮะ การระมัดระวังเราต้องเพิ่ม
Her Green Beret has met his fate.
ความเข้ม ในการระมัดระวังมากยิ่งขึ้น นะฮะ ก่อนจะสัมผัสสิ่งใดหลังจากสัมผัสสิ่งใด
He has died
หรือเงินทองเนี่ยเราควรจะมีแอลกอฮอล์นะฮะถ้าเป็นแอลกอฮอล์น้ำแบบฉีดสเปรย์น้อยๆก็ดีฉีดไปที่
for those oppressed, leaving her
เงินที่เรารับ
this last request.
หรือเราไปกดที่ตู้ ATM นะ
Put silver wings
ฮะเราฉีดไปที่ตู้ก่อนเลยที่ แป้นละออ
on my son's chest.
งนะฮะเราเป็นละอองอย่าไปฉีดเยอะจน ท่วมจน
Make him one
เกิดระบบเขาเสียช็อตขึ้นมามีความผิด
of America's best.
อีก นะฮะหรือถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็คือ
He'll be a man
รับเงินมาแล้ว รับบัตรคืนแล้วแอลกอฮอล์ที่เรามีประจำตัวเราเราก็ฉีดเป็นละอองแอลกอฮอล์ลงไปที่เงินลงไปที่บัตรของเราถูให้สะอาด
they'll test one day.
นะครับ พอหลังจากสัมผัสสิ่งใดก็มา ฉีดอีกอาจจะถี่สักหน่อยละครับแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะเป็นแล้วเนี่ยบางครั้งรับเชื้อมาเราไม่ทราบว่าเรารับเชื้อมาแล้วก็ไปแพร่ต่ออีกตัวเราก็กลายเป็นพาหะ นำเชื้อต่อไปอีก นะฮะมันจะแตกตัว1เป็น2เป็น4เป็น6เป็น8เป็น10ออกไปเรื่อยๆนะครับ กลายเป็นไวรัสกินเมืองนะฮะเหมือนในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่เรื่องน่าสนุกนะครับ ที่เราเป็นห่วงก็คือ ผู้ที่มีภูมิต้านทานน้อยๆอย่างผู้ชราผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เก่าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรคตับไตไส้พุงอะไรก็แล้วแต่โรคหัวใจนะความดันนะโรคหอบ พัฒนาประเทศชาติได้ก็ต้องพัฒนาคนก่อนคนจะพัฒนาได้ก็ต้องเริ่มก่อนที่จะพัฒนาความรู้ต้องพัฒนาจิตวิญญาณนะฮะและความรู้ควบคู่กันไปนะครับไม่งั้นต้องมีความรู้ท่วมหัวเลยไม่ใช่เรื่องเอาตัวไม่รอดนะคนละเรื่องกันมีความรู้ท่วมหัวแต่จิตใจที่ใช้ไม่ได้เลย หน้าอย่างหลังอย่าง นะฮะอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงผมจะต้องไปว่าใครไม่ใช่คือผมพูดตัวอย่างนะการอยู่ในสังคมร่วมกันเนี่ยการจะพัฒนาคนพัฒนาจิตใจพัฒนาความรู้อะไรก็แล้วแต่เถอะนะฮะมันต้องเริ่มต้นใหญ่ๆเลยมาจากการพัฒนาจิตวิญญาณก่อนเพราะส่วนใหญ่ช่องที่ผมเปิดเนี่ยเป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณการพัฒนาจิตวิญญาณนะฮะจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณเนี่ยสำคัญมากนะฮะ มนุษย์เรานะมันจะว่าแต่มนุษย์เราเลยผมจะพูดถึงสัตว์เดรัจฉานก่อนสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเขามีความรักความเมตตาต่อกันนะก้นบึ้งจริงๆแล้วเนี่ย เพราะสัตว์ต่างๆเหล่านี้เขามีหัวจิตหัวใจมีความรู้สึก นะฮะเขารู้จักคิดถึงเจ้านายเขาเขารักเจ้าของเขานะสังเกตไหมสมมติท่านเลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงแมวไว้แต่ถ้าเราลองหายไปสักวันสองวันเนี่ยเขาเจอเนี่ยเขาจะโดดโอ้ร้องดีใจใจแทบขาด นะฮะ แล้วถ้าจากกันนานๆนะครับ เขาบางตัวเนี่ยอาจจะตรอมใจเลยแม้แต่เจ้านายมันก็อาจจะตรอมใจ นะครับ ก็ท่านที่จากบ้านมาหรือจากสัตว์เลี้ยงต่างๆที่ท่านรักเนี่ย จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ผมเห็นใจผมเข้าใจในความรู้สึกนี้ นะฮะ ผมเข้าใจอย่างยิ่งและสัมผัส ได้ถึงหัวใจท่าน นะอันนี้เราพูดคุยกันแบบเพื่อนนะครับไม่เป็นทางการอะไรมากมายหรอก นะ ครับและขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพกันขอทุกท่านแคล้วคลาดจาก ภยันตรายโรคร้ายโรคระบาดทั้งหลายแคล้วคลาดด้วยอำนาจแห่งพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพจตุมาตาพรหมาเทวาแม่นางธรณีอานุภาพของท่านทั้งหลายจงมาคุ้มครองท่านที่ยังไม่ติดเชื้อขอให้แคล้วคลาดไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์อะไรก็แต่แคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา หากท่านใดที่ติดแล้วขอให้ ท่าน มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้นเอาชนะ ได้โดยง่ายให้กำลังใจทุกๆท่านทุกภาคส่วนครับสวัสดีครับ
พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอดพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนู ว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแต่พอมาช้าไม่ให้เล่นของเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด